สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีจ้า
วันนี้เรียมกับติวก็จะมากินเมี่ยงปลาเผาปลาทับทิม
ปลาเผา ปลาดอลลี่
วันนี้เรียมซื้อมาเรียมไม่ได้ทำเอง อันนี้เรียมก็เขาก็แถมมาหมดครบชุดของมัน ก็มีน้ำจิ้มแบบว่าใส่ถั่วแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ว่าขนมจีนอะเรียมลวกเอง
น้ำจิ้มซีฟู้ด
เพราะว่าเขาไม่มีให้เรียมเรียมก็เลยลวกเอง ก็ ตัวละ150 บาท
ตัวใหญ่นะเนี่ย
มาจ้ะ มาแซ่บๆกับเรียมกันเลยจ้า
มาแซ่บ
เขาปาดมาให้แล้วแหกเลย
ๆอย่างนี้เลยเหรอ
เออ มันต้องหัก
ทุกคนดูนะดูนะดูนะ
เนื้อคือใสมากเลยนะ
ว้า ว
กินตามนี้ด้วยเสียดายวะ
อืม
โอ้ย
โอ้ my god
อร่อยมากเลยจ้ะทุกคนจ๋า แค่เกลือก็อร่อยแล้วอะ
เออจริงๆด้วย
เสียงชีร้องไห้ มา กินยังไงนะ แม่เคยจำไม่ค่อยได้กินด้วย
ก็
อันนี้ห่อ
เอา อันนี้ห่อใช่ใช่ปกติจะชอบเอาอันนี้ห่อ
เขาก็แล้วแต่บางที่เขาก็ใช้หมี่เนาะติวเนาะ
อืม บางที่ก็ใช้หมี่ที่เรากินกันอะแต่นี้พยายามใช้ขนมจีน
แต่ว่าเรียมใช้ขนมจีน อุ้ย ดูเนื้อปลาดิ ใส่กิ๊ก กลมๆ เดี๋ยวนะ
อร่อยไหม
แล้วสองอย่างอย่าจิวเชื่อพี่
ว้าว
กินเลยจ้ะ
ดูชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ อุ้ยปลาล่วงทุกคน
อร่อยมากจ้ะ
ว้าว อือหืออือหือ ผมชอบอืม
หอมมาก
อือหือ
วันนี้เราเปิดแอร์ถ่ายนะคะทุกคนจ๋า เพราะว่ามันร้อนมากเลย ถ้าเกิดมันเสียงดังอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ แต่ไม่มีผลหรอกนะ
อืม
คือเรากินแซ่บแซ่บเหมือนเดิม
แซ่บยิ่งกว่าเดิมอีกเพราะมันเย็น แต่ก่อนมันร้อน
คือมันร้อนมากเลยทุกคน เพราะว่าตอนนี้บ้านแรมเกือบกี่สิบ เกือบ40เนาะ
40 องศา
โอ้โห อุ้ยอร่อยอ่ะ
อืมนานๆกินเนาะอร่อยว่ะ อุ้ยมันไม่ขาดแต่ทุกคน อืม
นี่คำโตๆเลยนะจ๊ะนี่ แบบห่อไปเลยจ้ะ
โอ้โหอันนี้ไม่เว้ย
ปากมี กี่องศาก็แหกไปหมดเลยจ้ะ
เป็นไงคะ
แซ่บมาก
น้ำจิ้มถั่วมันจะหวานใช่ไหม แต่อันนี้มันจะเปรี้ยว
อร่อย
ได้ ใส่ผักอันนี้กัน อืม โอ้โหแหกมาก อืม อืม
อยากลองกินนี่ กินเลยอ่ะ
ผักมันกรอบ
ผักกาดหรือผักลุย
ผักเลย
นี่ ใส่ถั่วไป ใส่น้ำจิ้มไปเยอะๆเลยจ้ะ
ผักลุยกรอบมากเด้อ
เอ้ยทำไมผักกาดเขาผักกาดสลัดเขามันไม่ค่อยขมดี ทำไมของเรามันชอบขมอ่ะ
อันนี้ผักกาดสลัดเขาแถมมาไง
ทั้งซุดอะ ทั้งซุดนะคะ
ทั้งซุป
มาจ้ะ
อืม น่ากินว่าก อ้าว อืม อืม
อร่อย โคตรแซ่บอะ ต้องให้คำว่าโคตรอร่อยนะ
สุดยอด สุดยอดจริงๆสุดยอดจริง
จ้ะ ตามสบายเลยจ้ะ
ๆชอบกินผักอันนี้เหรอ
แบ่งให้ พี่เบียร์กินด้วย อู้
ระวังก้างนะเมื่อกี้เจอไปแล้ว
ปะ เขาเห็นด้วยเมื่อกี้ อะไรนะ
ดิวกินแต่คำใหญ่ๆโต
โอ้เส้นขนมจีนพี่ตัดแล้วเนี่ย
ๆอือหือ อ่า อืม
ผักอร่อยมาก
อืม อืม
บางคนขอเมี่ยงปลาเผามานานแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งนะตอนนี้เพิ่งจะมีตลาดนัดด้วย
ใช่
เพราะว่า
โควิด 19
ให้อีกคำหนึ่ง
พอแล้วนะ
ระวังย้อยระวังย้อย
ให้อีกคำนึงพอแล้วนะ เอาเลย ขอวางก่อน
พี่ชอบน้ำจิ้มมากอะ
ชอบน้ำจิ้มอะไร
จิ้มหวาน คือดีอะ
ดูชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ
อร่อย เมี่ยงปลาเผาเจ้าเนี้ยอร่อยมาก ขายดีด้วยเพราะว่าเหมือนแบบว่าตลาดเพิ่งเปิด เพิ่งจะเริ่มมีตลาดไง
อืม
โอ้ย ย้อย พริกนะ ไปขอเช็ดชุดหน่อย น้ำจิ้มเขาทำไมทำอร่อยจัง พริกกันเถอะ
โอ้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 
อุ้ย เดี๋ยว
เอาวางนี่ อืม เดี๋ยวเปิดนี่ฮะ โอ้โห เป็นไงล่ะ
ใส่กิ๊ก
เนื้อแน่นๆ พี่เรียมอ่ะ กินผักอันนั้นติวอ่ะ
ให้พี่เบียร์หน่อยนะ
อ๋อแต่ยังมีอยู่
เหนียวกับฉันก็โซยสิคะ
อืม
เสียงเด็กอยู่ข้างบ้าน
เสียงชิ
โอเค
อร่อยใช่ไหม ขนมจีนลงไป
หอมข่าตะไคร้ หอมเครื่องเขานะ
อืมเครื่องเขาอยู่ในท้องปลา
กลางเด้อ พี่เจอหลายกลางแล้วนะ เลอะเทอะหน่อยนะจ๊ะทุกคนจ๋าเพราะว่า สกปรกจ้ะ
ว่ามันเป็นปลา ต้องใช้มือ
เส้นขนมจีนตำ หอมมาก
เนาะ เขาทาเกลือใช่ไหมอะตรงตัวมันอะ
อืม
เอาเลย
พอ อืม เรียมยอมรับเลยว่าเด็ดมาก พี่ว่าเหมือนก้างติดคอ
นะ
พอละอิ่ม ก็เรียมสองคนก็อิ่มแล้วนะจ๊ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ของเรียม ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตาม
ติดตาม
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปของเรียมจ้าสำหรับคลิปนี้เรียมก็ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ
กิ้งกิ้งกิ้ง
บ๊ายบายจ้า